안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอมกร K-pop นะครับ ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารต่างๆในวงการ K-pop กัน เรื่องนี้เราจะมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับ (G)I-DLE นั่นเองนะครับ แต่ว่าไม่ใช่การ comeback แต่เป็นเรื่องของ2 member นั่นเองในวงนะครับที่น่าเสียดายมากๆในตอนนี้ นั่นก็คือมินนี่สาวไทยใน (G)I-DLE นะครับแล้วก็อูกีนั่นเองสองสาวจาก (G)I-DLE นะครับตอนนี้เนี่ยมีการประกาศออกมารวมไปถึงสื่อของทางเกาหลีใต้เนี่ยก็กระจายข่าวกันอย่างเต็มที่เลยใกล้ comeback แล้วนะครับต่างคนต่างรอคอยเพราะ (G)I-DLE เนี่ยเขาวางคอนเซปต์ไว้ปังมากจนแฟนๆนั้นอยากจะเห็นแล้วว่าเพลงเต็มจะเป็นยังไงใน Super Lady แต่ตอนนี้มินนี่และอูกีนะครับจะต้องหยุดพักกิจกรรมทั้งหมดไปก่อนชั่วคราวซึ่งสาเหตุนะครับจากการต้องหยุดพักเนี่ยก็มาจากปัญหาของสุขภาพนั่นเองไม่ว่าจะเป็นมินนี่หรือว่าอูกีซึ่งจากการรายงานของข่าวได้บอกว่า member ในวงนะครับมีอาการเจ็บป่วยหรือว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพกันมาติดต่อกันเนี่ยเป็นเวลานานแล้วโดยเฉพาะมินนี่กับอูกีที่ปัญหาสุขภาพเนี่ยค่อนข้างหนักนะครับและ (G)I-DLE เองเนี่ยก็ทำงานหนักมากๆด้วยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือออกงานโน้นไปงานนี้บินไปที่โน่นบินมาที่นี่เดี๋ยวก็ไปงานนั้นเดี๋ยวก็ไปงานนี้คือวิ่งงานกันแทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้และยิ่งช่วงนี้ใกล้ comeback อีกนะครับบอกเลยว่าทั้งซ้อมทั้งออกงานเอ่ยใดๆเอ่ยหลังจากนี้ไม่กี่วันนะครับมินนี่กับอูกีเนี่ยก็ได้ไปโรงพยาบาลแล้วก็พบว่ามีอาการเนี่ยที่หนักขึ้นนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของไข้หวัดหรือว่าอะไรแต่ว่าตอนนี้เนี่ยประกาศออกมาแล้วว่าทั้งมินนี่กับอูกีจะต้องหยุดพักไปก่อนซึ่งจากการประกาศก็บอกว่าตารางงานทั้งหมดเนี่ยจะถูกยกเลิกนะครับและทั้งสองสาวก็จะต้องเข้ารับการรักษาหรือว่าพักผ่อนนั่นเองให้ร่างกายเนี่ยกลับมาเป็นปกติเพราะว่าสุขภาพนั้นสำคัญที่สุดและก็จะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดด้วยนะครับสื่อเกาหลีเขาก็บอกว่า (G)I-DLE เนี่ยกับการ comeback ในครั้งนี้น่าจะมีการลำบากเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าอาจจะทำให้กระทบกับกระแสของการ comeback ได้เขามีวัน comeback ที่ปักไว้แล้วนะครับก็เหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่วันแต่ค่ายนั้นยังไม่ได้ประกาศออกมานะครับว่าจะเลื่อนการ comeback นี้ออกไปหรือว่าจะ comeback ในวันเดิมเพียงแค่สองสาวไม่ขึ้นโปรโมทบน stage รายการเพลงรวมไปถึงรายการวาไรตี้อื่นๆรอให้หายดีแล้วค่อยกลับมาสมทบนะครับอาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าหรือว่าจะมีการเลื่อน comeback ไปเลยไม่ใช่วันที่ 29 นี้แต่ว่าเลื่อนไปจนกว่ามินนี่กับอูกีจะหายดีแล้วก็กลับมาหลังจากนั้นเนี่ยค่อยปล่อยการ comeback แบบเป็นทางการแล้วก็เริ่มโปรโมทกันหลังจากนั้นไปก็ต้องรอการอัปเดตอีกทีนะครับตอนนี้แฟนๆเนี่ยก็ทั้งส่งกำลังใจให้มินนี่และอูกี้รวมไปถึงสาวๆ (G)I-DLE ด้วยแล้วก็เสียดายมากๆถ้าหากว่า comeback มาแล้วไม่ได้ขึ้น stage ครบนะครับทุกคนเพราะมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายจริงๆ (G)I-DLE ปูมาดีมากเลยและทุกคนก็ต่างรอคอยนะครับว่า Super Lady จะเป็นยังไง ไม่อยากให้กระแสมัน drop ลงนะครับ เพราะว่าไอดอลเขาปังมามากๆแล้ว มันต้องขึ้นไปอีกเท่านั้น ก็มารอดูกันดีกว่าว่า เรื่องนี้ค่ายจะ take action ยังไงกันบ้าง จะให้มินนี่กับอูกี้หายก่อนแล้วค่อย comeback พร้อมกันตอนนั้น หรือว่าจะ comeback ไปเลย แล้วให้สองสาวกลับมาสมทบอีกทีนะครับ หรือว่าจะปล่อยเพลงก่อน แล้วค่อยขึ้นโปรโมททีหลังก็รอติดตามกัน เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเราจะมาแชร์ทันทีนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเราด้วย แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจมินนี่อูกีแล้วก็สาวๆ G Idol กันนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า 안녕.